สำบายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วคือเก่าเหมือนเดิม ก่อนหมู่เลยติ
ก่อนหมู่เลยค่ะพ่อ
<laughs> อยู่หน้าหรือหลังล่ะ
อยู่ข้างหน้า
เออเอา
พอหลับก็เลยลงก่อนหมู่
พักผ่อนพักผ่อน เร็ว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  ฝนตกพี่น้องฝนตก นอนดีบ่ นอนหลับดีบ่
แล้วค่ะ พูดเลยแบบ
แม่นรถข่อยดำเบิดรถ ล่างบักงาม เย็นจืดๆเลย นี่เอพาลูกๆมาแล้วบัดนี้ เช้าวันนี้ฝนตกพี่น้องครับไปต่อบ่ได้ สวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้าสวัสดีตอนเช้า มาถึงโดมแล้วพี่น้องครับเป็นคันที่3เป็นคันที่ของประยุทธ์เป็นคันที่2รถบัสคันนี้มาแล้วครับ มุ่งหน้าเข้ามาแล้วเป็นคันที่3เข้าบ้านพัก รันเครื่องนี่พี่น้อง แล้วมาแล้ว จอดบ้านฝนตกแต่เมื่อวานนี่พี่น้อง ข้าวเหนียว บ่แม่นข้าวเหนียวตอนนี้ หมาหลง มันหลงมาแต่ทางใดอีกบ่นี่ ตกทั้งคืนเลยพี่น้อง ตกทั้งคืนก็ลำอยู่หมดคืนจั่งซี้ล่ะหมอลำก็ได้ สิเข้ามาจอดโดมเต็มหมดคือเก่านั่นล่ะ โรงจอดรถเตรียมพอดีพี่น้อง ทีมเย็บจักรนี่คือสิแม่นเย็บกันอยู่หมดมื้อหมดคืนเลยเนาะ ลูกสาวเจ้าผู้อยู่บ้านผู้ใดเกลี่ยมัน ใครเอาอาหารให้มัน
มันใหญ่
คาบยังมาแลกอีกบ่นี่ คาบอะไรมาแลกอีก คุณ มันต้องหาแนวคาบ มันเป็นบ้าหอบฟาง โซนทางนี้ไปบ่ได้พี่น้องคาเพลงคาเพลง มันไปคาบอิหยังมาแลกอีกบัดทีนี้ ข้าวเหนียว ฮะ ข้าวเหนียวหมูปิ้ง ไปคาบอิหยังมาอีกบัดนี้ฮะ แผนกคาบขยะ ชีวิตแล้วนี่ก็สิกลับเข้าบ้านพี่น้อง นอนพักผ่อนนี่ก่อน นอนให้เต็มอิ่มก่อนบัดนี้แล้วภารกิจแล้ว นอนให้เต็มอิ่มก่อน รถจริงท่านได้ลุกอยู่
ไม่ใช่ดนเลย
นะ
ไม่ใช่ดนมามันคือว่าไม่จอเสือ
ผู้ใด
ไอ้ดนนะ
รถมาแล้วติเดี๋ยวนี้
แต่
เรานอนหลับแล้วสิ
ก็ขับรถกัน
ยังถอดแบตออกสิ ไม่ยากยังต่อแบตสิ จะทำอะไรกินคะเนี่ย สวัสดีค่ะ ฮะ
แค่วันนี้เดี๋ยวมั้ง
อ๋อหนึ่งเขาไว้เขา
เนี่ย
เขากลับมาตั้งแต่ตั้งเก็บห่านเก็บเวที หนึ่งได้นอน โซเฟอร์คนใหม่ บ่าวสนคนลำเพลินพี่น้อง
ครับ
นี่ครับ เราก็จะมาเป็นบ่าวสนลำเพลิน Official แล้ว
แม่นครับ เขาก็น่าจะเปลี่ยนชื่อว่าสาวบ่าวสนเสดิร์ดแบนครับ
<laughs> โอ้ น่าจะอยู่มาอยู่ค่ายเสด็จแบน
ครับผม
เดี๋ยวมาดูแลรถ ทีมงานนะแดนเซอร์พี่น้อง ไปกับสาวๆ
ครับ
สาวๆกับทีมงานอาจารย์
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
<laughs> มาฝากอะไร
<laughs> เดี๋ยวเปิดช่องเดี๋ยวเปิดช่องแล้วไอ้บอสเปิดช่องให้แล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวหน่อยนะครับ
ช่องว่าท่านเนี่ยเปิด
ครับผม
ฝากแล้วทั้งนี้
<laughs> ยังไงเขาก็เปิดอยู่แล้วแหละ
ผู้หนึ่งก็น่ายาก สวัสดีครับครับ
หน้ามือเลยนะ
เสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยพี่น้องครับ เดี๋ยวเดินทางกันต่อ ที่นี่ เวลาลงกทมมืออื่น สำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับสักก้อนพี่น้องพบกันในคลิปหน้าครับ คลิปนี้สำบายดีพี่น้อง